พันเอกฐานพัฒน์แสงนาครองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพเป็นผู้แทนผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุและตรวจนับของกลางจากกรณีเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากองร้อยทหารม้าที่ 4 หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดบริเวณช่องทางดอยอุ่นบ้านขุนเมาตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่โดยตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยสะพายเป้ประมาณ 5-6 คนจึงได้แสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ทำให้เกิดการประทะกันประมาณ 10 นาทีผลการประทะเจ้าหน้าที่ปลอดภัยไม่พบกลุ่มขบวนการจากการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุพบกระสอบดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังจำนวน 4 กระสอบภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้ารวมประมาณ 700,000 เม็ดไม่พบกลุ่มขบวนการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตปัจจุบันหน่วยได้นำของกลางทั้งหมดส่งสถานีตำรวจภูธรฝางเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป กองร้อยเฉพาะ